บางคนก็ว่าเอ๊ะมันจะเล็กไปหรือเปล่า สมรรถภาพมันจะดีไหมนะครับแต่สมรรถนะของเขาครับเพราะไม่ว่าจะเป็นพวกออปชันไม่ได้แพ้บรรดารุ่นพี่ๆเลยนะหน้าจอไหมฮะยาวมากเพื่อนๆก้มลงมามองเนี่ยก็มองเห็นฮะหน้าจอเนี่ยเขาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวเรื่องความปลอดภัยฮะเพื่อนๆฮะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยและอย่างที่บอกไปแล้วว่าราคาเขาเนี่ยย่อมเยามากๆจะเดินทางไกลครับไปต่างจังหวัดเจ้าตัว เอ สองร้อย เนี่ยเขาก็ตอบโจทย์ในการเดินทางไกลได้สบายๆอยู่แล้วฟังก์ชันนะฮะหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเขาว่าเรียกว่าครบทั้งหมดเลยทีเดียว สวัสดีครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับร้าน โฟร์ King Luxury Car ของเรานะครับโอเควันนี้ฮะจะพาเพื่อนๆนะครับมาเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะมาทดลองนั่งกันละกันเนาะนะฮะมาทดลองนั่งนะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz A สองร้อย นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนครับทักเข้ามาถามเยอะมากว่า เอ สองร้อย เนี่ยน่าใช้ไหมนะฮะ เอ สองร้อย เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เนี่ยถือโอกาสนะฮะขออนุญาตเนี่ยพาเพื่อนๆนะฮะมาสัมผัสบรรยากาศจริงนะครับมาดูฟีลลิ่งในการขับขี่เจ้า เอ สองร้อย จริงๆนะฮะในถนนเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคตอนนี้ครับเพื่อนๆนะที่กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอา เอ สองร้อย ดีไหมบางคนก็ว่าเอ๊ะมันจะเล็กไปหรือเปล่านะครับบางคนเห็นว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Mercedes-Benz นะครับสมรรถภาพมันจะดีไหมนะครับเพื่อนๆครับอยากจะบอกนิดนึงฮะใครก็ตามนะครับที่กำลังคิดนะฮะที่จะซื้อรถยุโรปสักคันหนึ่งเช่นอาจจะเป็นรถยุโรปคันแรก เอ สองร้อย เนี่ยตอบโจทย์เลยเพื่อนๆฮะเพราะว่าหนึ่งราคามันไม่ได้สูงมากราคามันแค่ล้านกว่าบาทแค่นั้นเองแต่สมรรถนะของเขาครับแน่นอนฮะทาง Mercedes-Benz เนี่ยเขาการันตีอยู่แล้วเพราะไม่ว่าจะเป็นพวกออปชันนะฮะหรือฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยไม่ได้แพ้บรรดารุ่นพี่ๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับบริเวณในเรื่องของตัวหน้าจอหน้าจอไหมฮะยาวมากนะฮะตั้งแต่บริเวณหน้าจอกลางเนี่ยถึงบริเวณตัวมาตรวัดยาวเลยฮะตรงนี้นะฮะเรียกได้ว่าเนี่ยอยู่ดาวอังคารเนี่ยเพื่อนๆก้มลงมามองเนี่ยก็มองเห็นฮะหน้าจอเนี่ยเขาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะแล้วฟังก์ชันพื้นฐานฮะตอบโจทย์ครบทั้งหมดเรื่องความปลอดภัยฮะเพื่อนๆฮะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยเขาการันตีเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับและอย่างที่บอกไปแล้วว่าราคาเขาเนี่ยย่อมเยามากๆนะครับแล้วที่สำคัญครับ เอ สองร้อย เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะฮะดังนั้นครับเรื่องของประหยัดน้ำมันมันประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะฮะใช้แล้วเนี่ยเรียกว่าไม่เปลืองเลยไม่เพื่อนจะขับในกรุงเทพนะครับรถตรงรถติดอย่างเงี้ยเขาคันเล็กนะฮะเขาก็ซอกแซกได้ง่ายขับง่ายขับได้สบายหรือเพื่อนๆครับจะเดินทางไกลครับไปต่างจังหวัดฮะเจ้าตัว เอ สองร้อย เนี่ยเขาก็ตอบโจทย์ในการเดินทางไกลได้สบายๆอยู่แล้วนะครับจะวิ่งไกลวิ่งไกลครับวิ่งในเมืองวิ่งนอกเมืองเนี่ย เอ สองร้อย เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยหรือเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังแบบอ่ะอาจจะเพิ่งอาจจะอยู่ในระหว่างอ่ะเป็นนักเรียนอยู่นะฮะเพิ่งเรียนจบนะฮะอยากจะมองหารถสักคันหนึ่งครับ เอ สองร้อย ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งครับมันเป็นแบรนด์นะฮะที่ได้รับการยอมรับนะฮะราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันนะฮะหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเขาว่าเรียกว่าครบ ทั้งหมดเลยทีเดียวนะฮะในส่วนตัวนี้ครับดังนั้นฮะเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังมองหาซื้อรถยุโรปคันแรกใช้งานสักคันหนึ่ง เอ สองร้อย ตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนเลย หรือเพื่อนๆผมว่าจากจะเป็นรถสำรองใช้นะคะคันที่สองนะครับหรืออาจจะเป็นรถเพิ่มเติมในบ้าน หรืออาจจะเปลี่ยนรถนะครับอยากได้รถสักคันหนึ่งเนี่ยราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท คันนี้ตอบโจทย์นะครับอย่างคันนี้ฮะตัว เอ สองร้อย นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับของเราเนี่ยก็ขายอยู่แค่เพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทกับเลขไมล์แค่เพียง สามหมื่น เท่านั้นนะฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับบอกเลยครับว่าราคานี้เนี่ยในท้องตลาดนะครับกับสภาพแบบนี้เนี่ยการันตีครับว่าหาไม่ได้แล้วอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับโอเคเพื่อนๆคนไหนครับอยากจะได้รถยุโรปนะฮะสักคันหนึ่ง นะครับแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นรุ่นอะไรดีนะครับต้องการขอคำแนะนำนะฮะต้องการขอคำปรึกษานะครับสามารถคอมเมนต์นะฮะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับเรายินดีครับเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆนะฮะในการเลือกซื้อรถยุโรปคันแรกหรือในการเลือกซื้อรถยุโรปมือสองนะฮะที่คุณภาพดีนะครับไมล์น้อยนะก็แล้วก็ไมล์แท้นะครับการันตีว่าซื้อกับเราเนี่ยไม่จุกจิกซื้อกับเราเนี่ยจบอย่างแน่นอนนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว เอ สองร้อย ฮะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ